วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้มาเต็มอิ่มไปกับละครรายการและภาพยนตร์ตลอดทั้งวันอาทิตย์นี้ค่ะ เริ่มด้วยซิทคอมอารมณ์ดีที่เคยออกอากาศสร้างความประทับใจให้แฟนๆมาแล้วกับเรื่องรักสุดปลายนวมนำแสดงโดยไต้ฝุ่นตากเพชรและจาด้าอินโตเร่ เรื่องราววุ่นๆของชายหนุ่มที่ฝันอยากเป็นซุปตาร์ทำให้เพื่อนสาวคนสนิทคอยช่วยเหลือ ความสัมพันธ์จึงแปรเปลี่ยนเป็นรักโดยไม่รู้ตัว ครั้งนี้จะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อกันเลยค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ Shark Tank Thailand season สาม ในสัปดาห์ที่แล้วธุรกิจซอสปรุงสำเร็จรูปแค่เปิดตัวโมเดลธุรกิจ ก็ทำให้เหล่า Shark นักลงทุนทั้ง ห้า คนตาลุกวาว ยื่นข้อเสนอและแย่งชิงกันอย่างดุเดือด ใครมีไม้เด็ดอะไรงัดออกสู้กันเต็มที่ แต่งานนี้จบดีลสวยๆกับ Shark เต้ภูริศ ภิรมย์ภักดีค่ะ
Shark เต้ครับผม
ส่วนสัปดาห์นี้การต่อรองธุรกิจของเหล่า Shark จะยิ่งดุเดือดมากขึ้นอีก เพราะแต่ละคนเริ่มมีการจับทางและมองเกมออกแล้ว บอกเลยว่าต่อจากนี้อยากได้ธุรกิจไหนสู้ไม่มีถอยแฟนๆสนุกแน่ค่ะ
ก็มีแข่งแย่งกันนะครับ แล้วก็มีลูกลูกล่อลูกชนกันคุณเต้ก็อาจทำเป็นเงียบๆบ้างเอาไม่เอาไม่เอาก็คอยดูตอนนี้เริ่มรู้มุกแล้ว <laughs> คุณจริงก็มาแบบเอ้ยมาแบบมานิ่มๆมืดๆส่วนส่วน Shark หมูเนี่ยก็เป็นที่น่ารักเลยแกแกเข้ามาร่วมหมดทุกอย่าง
อาจารย์บอกความลับทั้งหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> คือเราเริ่มรู้มุกกันแล้วเริ่มรู้มุกกันแล้วแต่ว่าก็ก็ดีนะครับทำให้แบบมีความหลากหลายในการดิวในการในการที่จะให้คอมเมนต์ในการจะให้ข้อคิดเห็น
ปิดท้ายความบันเทิงกับภาพยนตร์แนว comedy เลิฟยูโคกอีเกิ้งมาม่วนคักๆกับความฮักสุดฮาณบ้านโคกอีเกิ้งรักครั้งนี้เกือบจะดีแต่ดันมีผีพ่อตามาขัดขวาง มาเจอกับผู้บ่าวบ้านๆอย่างบักพลเวียสุกลวัฒน์และสาวแหม่มคนสวยเซฟานีอวานิกพร้อมเหล่านักแสดงที่จะมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเรื่องราวป่วนๆสุดฮาจะสนุกขนาดไหนลุ้นไปกับความรักครั้งนี้ในเลิฟยูโคกอีเกิ้งเย็นวันอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วภูมิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.